หลับตาก่อน นี่ครั้งแรกในชีวิตจริงๆ ของจริงนะฮะ เค้กครั้งแรกในชีวิต โอเคนี่แหละครับ ก้อนแรกในชีวิตจริงๆเลยนะครับใกล้จะเสร็จแล้วฮะความฝันเกือบจะเป็นจริงนะฮะ เค้กชิ้นนี้จากใจผมจริงๆฮะ ขอให้รับประทานอย่างอร่อยนะครับที่รัก